สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาแนะนำเจ้ารถเก๋งยอดนิยมของประเทศไทย เป็นรถเก๋งขนาด D segment นะครับ แล้วคันนี้เป็นการตกแต่งพิเศษจากโรงงานด้วย นั่นก็คือเจ้า Toyota Camry 2.0 G Extremo นะครับผมเป็นโมเดลปี 2016 นะฮะก็คือหน้าตาก็จะเป็นรุ่น Minor Change ของ Toyota Camry นะครับผมมีความสวยงามขึ้นนะครับ มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญออปชันที่เขาให้มานี่ก็ถือว่าครบครันในการใช้งานนะครับผม และคันนี้นะต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่สภาพดีมาก เช็คศูนย์ตลอดนะครับผม อุปกรณ์มีครบกุญแจ 2 ดอกคู่มือการใช้ก็มีนะผม โตโยต้าไม่มี book service นะ ท่านผู้ชมชอบถามมานะครับสำหรับรถแบรนด์โตโยต้าไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับผมเขาไม่มี book service ให้เช็คประวัติจากเลขตัวถังรถเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็ฝากเป็นข้อมูลนะฮะทีนี้เพื่อไม่เสียเวลาเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
เรามาฟังราคาก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปดูความสวยงามของเจ้ารถยนต์คันนี้นะครับคันนี้เป็นรถปี 2016 จดทะเบียนในปี 2017 นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 129,000 กิโลนะครับประวัติการเข้าศูนย์ดีมากนะครับผมคันนี้เช็คศูนย์ตลอดนะครับผมอุปกรณ์มีครบอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะ ราคาค่าตัวของเขาเพียงแค่ 769,000 บาทเท่านั้นนะครับผม 769,000 บาทคุณได้ขับแคมรี่แล้วนะฮะเป็นรถเก๋ง D segment ซึ่งเป็นรถที่หลายๆท่านฝันถึงอยากจะมีไว้ครอบครองนะครับผมก็เป็นรถที่นิยมมากในประเทศไทยนะครับผมเรามาดูดีกว่าว่าเจ้าแคมรี่คันนี้มีความโดดเด่นอะไร แล้วเป็นรุ่น Extremo Extremo นี่ไม่ใช่ไอติมวอลไม่ใช่ไอติมนะครับผม Extremo ก็คือเป็นการตกแต่งแพ็กเกจพิเศษให้กับ Toyota Camry นะครับผมมันจะมีความโดดเด่นกว่ารุ่นปกตินะครับ เรามาตามดูกันเลยนะเริ่มจากที่ภายนอกนี่ ภายนอกหน้าตาเขาดูดุมากเลยนะ ดูนะ ปกติแล้ว Toyota Camry เนี่ยมันจะดูแบบเฉยๆใช่ไหมนี่คันนี้ตกแต่งพิเศษ Extremo นะครับได้ส่วนของชุดสเกิร์ตนะครับผมเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับผมตกแต่งแบบสปอร์ตนะนี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ดวงเดียวนะผมมีคอมเมนต์มาเขาถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเป็นที่เป็น2ดวงล่ะเป็น Dual Projector มันมีเฉพาะปี 2017 ซึ่งผมก็มีนะ ไอตัวที่เป็น Dual Projector เนี่ยมันจะมาตอนปี 2017 นะครับผมดูทางเพจ ข้างรถได้นะผมมันจะเป็นปีโมเดลผลิตอะนะอันนั้นคือได้ Dual Projector นะครับแต่ถ้าเป็นตัวปี 15 ปี 16 นะครับผมจะเป็นโปรเจคเตอร์เดี่ยวแบบนี้นะเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผมก็ถือว่าโอเคนะกระจังด้านหน้า งานตกแต่งก็เป็นโครเมียมนะผมแล้วก็ชายด้านล่างตรงนี้เป็นสีเทานะครับ ตรงนี้นะเป็นสีเทานะครับผมมีไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกก็ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะ ยังไม่ใช่หลอด LED นะครับ ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดนะครับผม อยู่ทางด้านซ้ายด้านขวานะครับผมนี่มันก็ดูเท่นะด้านหน้านะครับผมและคันนี้เป็นสีขาวมุกนะผมสีขาวเนี่ยมันจะออกเฉดเหลืองๆนิดนึงนะผมสำหรับแคมรี่นะที่เป็นขาวมุกนะครับผมนี่มันก็จะเป็นเฉดแบบนี้เนี่ยตามที่คุณเห็นเลยนะครับผมคันนี้ต้องบอกกันเลยว่าเจ้าของเดิมเขามีการเก็บสีมาในบางส่วนนะผมแต่มันก็ไม่เรียบร้อยอยู่ตรงนี้ห้าง54ว่าเราเก็บงานให้ทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะมาดูด้านข้าง ด้านข้างนี่ทีเด็ดคืออะไรรู้ป่ะ เจ้าของเดิมเขาเพิ่งเปลี่ยนยางมานะครับเป็นยางปี 2022 ยางใหม่มากนะครับผมเป็นยางของปีนี้เลยนะ ยางปีนี้เลยนะครับผมใหม่มากจริงๆนะผมคันนี้ยางเพิ่งเปลี่ยนแล้วล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับผมลายเนี่ยอาจจะดูไม่ได้ซิ่งอะไรนะผมแต่ก็ดูสวยนะดูสวยกว่ารุ่นปกตินะที่เป็น Android ที่เป็นแบบสีเงินเงินธรรมดาไม่สวยนะนี่ก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้นะครับผมระบบ5ล้อดิส4ล้ออยู่แล้วปกตินะผมช่วงล่างแคมรี่เราก็คงจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเขาเซตออกมาได้แบบนุ่มสบายนะ แล้วก็ สัมผัส การนั่งโดยสารเนี่ยมันดีมากเลยนะ มันแบบ มันรถยนต์นั่งสำหรับครอบครัวเลยนะผมแล้วถ้าเป็นรุ่น Extremo มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับผม เขาจะมีในส่วนของตัวค้ำนะครับตัวค้ำตรงนี้ นะ ที่แบบพวกชอบแต่งรถเขาชอบไปค้ำกันนะตรงเบ้าโช้คสองข้างนะนี่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยเดี๋ยวพาไปดูนะฮะโคตรเท่นะครับผมนะกระจกมองข้างพับเก็บอัตโนมัติ มีในส่วนของแจ้งเตือนมุมอับสายตานะครับผม blind spot มีให้นะครับมือจับมีระบบ Smart Entry นะกุญแจอัจฉริยะนะครับผมตกแต่งขอบกระจกด้วยโครเมียมแบบนี้ตามสไตล์แคมรี่เลยนะครับผมและด้านล่าง นี่ลิ้นสเกิร์ตนะสเกิร์ตข้างมีแผ่นเพจนี่ Extremo แปะเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับผมสวยงามนะ คือบอกให้รู้ว่าเออมันคือรุ่น Extremo นะเว้ยนี่ก็จะมีแปะไว้นะผมในส่วนของด้านข้างซ้ายขวานะมาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายคุณได้การตกแต่งอะไรเพิ่มเติมสปอยเลอร์ ducktail นะครับ นี่คือติดตั้งมาจากโรงงานนะ มีสปอยเลอร์นะผมแล้วก็ กันชนด้านท้ายก็จะมีติดสเกิร์ตนะครับผมเป็นสเกิร์ตโคตรเท่แล้วก็ปลายท่อคู่เลยนะ ในรุ่น Extremo เนี่ยคุณได้ท่อคู่นะครับผมเป็นท่อคู่แบบนี้เลยเนี่ยมองนะ เป็นปลายท่อสเตนเลสติดตั้งมาจากโรงงานเลย ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาได้ท่อข้างเดียวนะครับนี่ได้ท่อคู่โคตรสวยนะผมมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับผมมีกล้องมองหลังหนึ่งตัวนะเป็นไงความปลอดภัยนี่มาเต็มเลยนะเออแล้วก็มีอะไรอีกนะผมไม่มีอะไรแล้วมีแค่โลโก้ตรงนี้ Extremo นะครับผมติดตั้งมานะครับคำว่า Extremo นะครับผมเครื่องยนต์ของเขานะครับมีการอัปเกรดนะตั้งแต่ปี 2015 Minor Change ก็คือเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะครับผมแล้วก็เป็นเทคโนโลยี VVTi W นะครับผมหัวฉีดแบบ D4S นะครับตรงนี้เนี่ยทำให้สมรรถนะการขี่ทั้งความเร็วต่ำความเร็วสูงเนี่ยจะดีมากนะครับผมเน้นในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะก็จะมีการอัปเกรดในส่วนของหัวฉีดนะผม D4S ย่อมาจากอะไร Direct 4 Stroke นะครับผมก็คือหัวฉีดจะมี 4 หัวนะครับผม 2 หัว ใช้ในย่านความเร็วต่ำอีก2หัวใช้ในย่านความเร็วสูงนะครับผมก็ช่วยกันฉีดฝอยน้ำมันให้มันเผาไหม้ได้ดีและหมดจดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลของเขานะอ่ะดูสี นะครับสีโคตรสวยนะคันนี้นะสีสวยแต่มันมีนิดนึงเดี๋ยวพามาชมนะครับนี่มันก็จะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะคันนี้เพิ่งเข้านะครับผมมีชิ้นนี้ นะคือถ้ามองผ่านกล้องน่าจะเห็นแหละสีเพี้ยนเห็นไหม อันนี้สีมันจะเป็นขาวอมเหลืองฝากระโปรงจะเป็นขาวอมเหลืองนะแต่ชิ้นเนี้ยขาวจั๊วขาวจั๊วมาเลยเนี่ยชิ้นนี้ชิ้นเดียวครับผมคือนอกนั้นเนี่ยสีเดียวกันหมดนะยกเว้นชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับผมเดี๋ยวพาเปิดฝากระโปรงดูว่าไอชิ้นเนี้ยมันทำอะไรมาทำไมมันสีมันเพี้ยนแบบนี้นะโอเคนะนี่คือในส่วนของภายนอกนะครับผมตามไปดูภายในต่อครับ เรามาดูด้านท้ายนะผมเมื่อกี้เราพาดูภายนอกไปแล้วเราก็ลืมเปิดฝากระโปรงด้านท้ายนะครับผมให้ดูในส่วนของการวางของนะคือการวางของจิปาถะหรือว่าการวางกระเป๋าอะไรต่างๆเนี่ยแคมรี่เขาก็ทำได้ดีนะพื้นที่การวางของเขามีเยอะมากซึ่งคันนี้ข้อดีคือมันไม่มี แบตเตอรี่ไฮบริดด้านท้ายใช่ไหมคือด้านท้ายเนี่ยมันก็จะมีขนาดใหญ่กว่ารุ่นที่เป็นไฮบริดนะผมอันนี้คือข้อดีรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะก็คือตรงเนี้ยมันจะวางของได้เยอะมากนะครับผมกระเป๋าลากไซส์ใหญ่ๆนะครับผมอะไรถุงกอล์ฟวางได้นะฮะวางแบบเฉียงๆวางได้สบายๆเลยนะครับผมแล้วก็ด้านล่าง ยังเป็นยางอะไหล่อยู่ตรงนี้ผมชอบมากเลยนะครับดูงานการเก็บงานนะคือมันจะมีแผ่นโฟมแบบนี้ นี่เป็นแผ่นโฟมนะครับผมปกปิดในส่วนของยางอะไหล่เว้ย คือมันจะดูเรียบร้อยมากๆเลยเนี่ยเวลาวางไปมันจะดูแบบเรียบร้อยนะผมแล้วก็ผู้อุปกรณ์ถอดลงถอดล้ออะไรมีให้คุณครบหมดเลยและที่สำคัญ ล้อยางอะไหล่เนี่ยเป็นแบบ full size full size คืออะไรคือล้อแม็กที่สวมใส่อยู่นะตอนนี้ แบบเดียวกัน นะครับแบบเดียวกันเลยซึ่งถ้าคุณออกต่างจังหวัดนะครับไปเที่ยวเกิดเหตุสุดวิสัยอ่ะเอาอีกแล้วเหตุสุดวิสัยอีกแล้วเจอ อะไรอะกิ่งไม้ตำนะครับยางฉีกขาด ไม่สามารถปะได้นี่ยางอะไหล่คุณใส่ปุ๊บคุณวิ่งต่อได้เลยในความเร็วปกติที่คุณได้ใช้งานนะครับผม100 120 130นะผมมันไม่ใช่ล้ออะไหล่แบบใส่ทดแทนเพื่อที่ว่าจะหาร้านปะยางเป็นแบบฉุกเฉินน่ะนี่มันคือ full size นะตรงนี้ถือว่าเป็นจุดดีจุดเด่นนะครับผมอย่างหนึ่งเลยของ Camry โมเดลนี้ผมชอบมากจริงนะก็ต้องชมอ่ะนะที่เขาให้แบบนี้มานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ มีเฉพาะในรุ่น Extremo เท่านั้นด้วย คือไฟเห็นไหมเห็นไฟปะ เนี่ย เป็นไฟส่องสว่างเนี่ยเห็นปะมันจะมีไฟอยู่นะ กลางคืนเนี่ยมันจะชัดมากนะผมเป็นไฟส่องพื้นตรงนี้เว้ย หลายๆท่านนะครับไปเปลี่ยน หน้าเลนมันอะให้มันเป็นโลโก้เว้ยเป็นโลโก้ Toyota Camry เป็นโลโก้ สัญลักษณ์ Toyota หรือว่าเป็นคำ Toyota อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแต่ความชื่นชอบเลยนะผมบางท่านก็ไปเปลี่ยนเป็นรูปอะไรหัวคิตตี้หัวมิกกี้เมาส์อย่างเงี้ยนะก็สามารถที่จะไป ทำเองได้นะครับผมไปหาซื้อมาใส่ใหม่ได้นะครับผมนี่เขาติดมาให้ไม่ต้องไปเจาะเพิ่มนะครับผมก็เป็นออปชั่นนะครับผมสำหรับรุ่น Extremo เท่านั้นนะอ่ะทีนี้เราไปดูด้านในครับ เรามาต่อที่ภายในนะครับผมของเจ้า Camry 2.0 Extremo คันนี้นะผมภายในเนี่ยมีความแตกต่างอะไรกับรุ่นธรรมดาบ้างนะครับผมก็คือในส่วนของโทนสีนะครับโทนสีภายในของเจ้า Extremo เนี่ยจะใช้เป็นโทนสีดำนะครับผมคอนโซลหน้าสีดำลายไม้สีเข้มๆตัวเบาะสีดำนะครับมันจะดูเท่มากๆแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับผมเป็นแบบสปอร์ตนะครับสปอร์ต3ก้านมี paddle shift นะครับอันนี้ที่เพิ่มเติมเข้ามานะก็จะมี paddle shift นะครับผมก็เป็นในส่วนของการ shift เกียร์ change เกียร์นะคันนี้มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดแบบ sequential นะครับผมก็จะมี shift เกียร์ที่พวงมาลัยด้วยนะครับผมถือว่าโอเคนะแล้วให้มาค่อนข้างครบเลยมีในส่วนของ Cruise Control นะระบบควบคุมความเร็วนะครับผมเวลาเราขับขี่เดินทางไกลๆยาวๆนะก็มี Cruise Control ให้แต่เป็นธรรมดานะครับไม่ได้มีอะไรหวือหวาอะไรมากเนาะก็จะประมาณนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับผมอ่ะเรามาไล่เรียงดีกว่าว่าออปชันพื้นฐานเขามีอะไรบ้างและสภาพเป็นอย่างไรนะครับผมเริ่มจากที่คอนโซลด้านหน้าเลยนะในส่วนของแผงคอนโซลเนี่ยเป็นงานเย็บด้วยด้ายนะครับผมไม่ได้เป็นนวมหล่อขึ้นรูปนะครับนี่คือเป็นนวมแล้วก็เดินตะเข็บด้วยด้ายนะครับเป็นด้ายจริงๆนะครับดูมีความหรูหราพรีเมียมนะครับผมก็เป็นนวมนุ่มทั้งแผงเลยนะครับผมในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ ก็จะเป็นหน้าปัดที่ดูสวยงามมากขึ้นตรงกลางเป็นหน้าจอสี TFT แสดงข้อมูลต่างๆด้านซ้ายด้านขวาเป็นเข็มนะครับผมอันนี้คือตามสไตล์โตโยต้าอยู่แล้วนะครับดูข้อมูลต่างๆได้ผ่านหน้าจอตรงนี้เลยมาตรวัดนะครับผมตรงกลางก็จะเป็นเครื่องเล่นนะเป็นเครื่องเล่น DVD ระบบนำทางนะผมก็หน้าจอเนี่ยจะเหมือนกับตัวที่เป็น Hybrid Navi นะครับผมก็คือเป็นหน้าจอเดียวกันระบบเดียวกันนะครับมีแผนที่นำทางนะครับผมฟัง FM AM ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับก็จะเป็นระบบนั้นเลยนะครับผมก็คุ้นๆนะ เหมือนกับ เอาของตัว Hybrid มาใส่ให้รุ่น Extremo เลยเพิ่มออปชันแล้วเก็บตังค์เพิ่ม ประมาณนั้นนะผมก็เป็นการปรับจูนเสียงโดย JBL นะครับผมก็จะเป็น JBL Green 8 นะครับผมก็ไม่ได้ลำโพงไม่ได้แบบเป็นระบบเสียงนะเป็นแค่การปรับจูนเสียงเท่านั้นนะผม JBL Green 8 นะครับก็ถือว่าโอเคนะลงมาก็เป็นเครื่องปรับอากาศแบบ Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวานะครับผมก็เป็นหน้าจอดิจิตอลตรงนี้สวยงามนะครับมีม่านบังแดดด้านหลังนะตรงนี้ถือว่าโอเคนะผมแล้วก็ในส่วนของไอ้เบาะเย็นที่มีพัดลมที่เบาะที่มีอยู่ในรุ่นไฮบริดในรุ่น 2.0G Extremo ไม่มีนะถึงจะเป็นเครื่องเล่นเดียวกันนะครับผมถึงหน้าตามันจะเหมือนกันแต่ว่าในส่วนของระบบเบาะนะครับที่มีพัดลมเนี่ย เขาไม่ได้ใส่มาให้ในรุ่น Extremo นะครับผมก็จะสงวนไว้ในรุ่นไฮบริดเท่านั้นนะลงมาก็เป็นคันเกียร์นะผมคันเกียร์ของเขาเนี่ยมีไฟแจ้งสถานะในส่วนของตำแหน่งเกียร์นะครับผมซึ่งถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยต้องเป็นปี 2000 อะไรนะ 2016 นะที่เป็นถุงเกียร์หนังใช่ไหมไอ้นี่นะครับเป็นไฟ LED แล้วก็ถุงเกียร์หนังก็ตามสเปคเขาเลยปี 2016 นะครับผมเนี่ยถือว่าโอเคนะครับมีโหมดสปอร์ตนะผม change เกียร์บวกลบได้นะครับมีที่วางแก้วน้ำนะมี outlet มีช่อง USB AUX นะครับผมมี wireless charge นะครับผมอันนี้คือออปชันพื้นฐานที่มีอยู่ใน Camry โมเดลนี้อยู่แล้วนะครับผมเพียงแต่ว่า เปลี่ยนจากสีเบรสเป็นสีดำนะครับผมก็สวยงามดีนะครับด้านบนมีที่ใส่แว่นตา มีที่บังแดดนะผมพร้อมไฟส่องสว่างนะผมทางด้านซ้ายด้านขวาเห็นไหม นะให้มาดีเลยนะครับผมกระจกมองหลังตัดแสงก้านนะครับตัดแสงแบบก้านแบบนี้นะใช้ก้านตัดแสงนะครับผมมีเซ็นเซอร์ตรวจจับละอองน้ำฝนนะผมไฟหน้าอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติมีให้นะครับแล้วก็มีเก๊ะใส่ของ นี่ช่องใหญ่มาก เก๊ะใส่ของช่องโคตรใหญ่นะครับผมใหญ่โตมโหฬารมากๆคุณผู้หญิงน่าจะชอบนะฮะใส่ของกระจุกกระจิกอะไรเยอะแยะนะครับเนี่ยว่าใส่ได้สบายๆเนาะจะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับผมตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับคนขับเนี่ยจะมี memory จดจำนะครับ2ตำแหน่งนะครับผมสำหรับผู้ขับขี่2ท่านนะครับก็จะมีให้นะปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางนะครับผมมีในส่วนของที่ดันหลังให้นะครับผมที่ดันหลังนี่ก็สามารถปรับ ดันหลังแล้วก็ยุบแค่นั้นปรับระดับขึ้นลงไม่ได้นะครับผมปรับได้แค่ดันกับยุบแค่นั้นนะครับผม แล้วก็คนขับ8ทิศทางและคนนั่งข้างนะครับผมปรับได้6นะปรับสูงต่ำได้เดินหน้าถอยหลังได้แล้วก็ปรับพนักพิงได้หรือว่าถ้าคนขับอยากจะปรับให้ก็กดปุ่มสวิตช์ด้านข้างได้นะผมคือสามารถปรับเลื่อนเดินหน้าถอยหลังและปรับพนักพิงได้เท่านั้นปรับระดับสูงต่ำไม่ได้นะครับผมถ้าจะปรับระดับสูงต่ำต้องปรับทางด้านซ้ายของตัวเบาะนะอันนี้ก็บอกเป็นข้อมูลนะก็ถือว่าเขาให้ฟังก์ชันให้ option มาดีนะผมและสภาพเบาะเนี่ย สวยมากนะครับผมเดี๋ยวขึ้น footage ให้ดูนะคือเบาะคนขับเนี่ยอาจจะมีรอยลายงาบ้างผ่านการใช้งานมา 129,000 กิโลนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วสวยนะครับผมโดยรวมสวยมากเบาะคนนั่งข้างนี่แทบจะไม่ได้นั่งเลยนะนั่งน้อยมากคือรอยยับย่นนี่ถือว่าแทบจะไม่มีเลยแต่ไอ้คนขับเนี่ยมันจะมีส่วนของทางปีกด้านขวาเล็กน้อยนะครับผม เล็กน้อยเท่านั้นนะฮะโดยรวมก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคนะประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ก็ออปชันก็ถือว่าครบแล้วนะ ให้มาขนาดนี้นะ ก็ถือว่าโอเคนะไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่าว่านั่งเป็นยังไงนะครับตามเลยครับ เรามาดูพื้นที่การนั่งโดยสารแถวหลังนะครับผมของเจ้า Camry 2.0 Extremo เนี่ยด้านหลังผมบอกเลยว่าพื้นที่เขากว้างมากๆนะครับผมดูพื้นที่ขาดิดูดิเหลือเยอะมากนะครับผมอันนี้คือเบาะผมปรับในตำแหน่งที่เรานั่งขับขี่ที่โอเคนะขาผมก็ยาวนะแต่ว่ายังมีพื้นที่ขาให้เหลือเฟือเลยถือว่าดีมากๆนะผมมีมือจับมือโหนให้นะผมทั้ง4ตำแหน่งเลยนะมีม่านบังแดดด้านข้างให้นะครับแล้วก็ด้านหลังก็เป็นระบบไฟฟ้านะผมสั่งงานจากด้านหน้าเนาะจะปรับขึ้นลงได้แบบไฟฟ้ามีกระเป๋าใส่ของนี่มีให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอันนี้ไม่ได้กักเลยมีช่องแอร์นี่ช่องแอร์ด้านหลังนะครับผมก็เป็นตัวกระจายแรงลมให้มาที่ผู้โดยสารด้านท้ายนะครับผมจะได้ไม่ร้อนนะจะได้กระจายแรงลมได้เร็วนะครับแล้วก็อะไรอีกที่พักแขน ที่พักแขนตกแต่งด้วยลายไม้นะครับผมมีที่วางแก้วน้ำนะแล้วก็มีช่องสำหรับเอื้อมไปหยิบของด้านหลังในฝากระโปรงนะยังไง โอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับผมคือถ้าเรื่องของ ไอ้พวกจิปาถะอะไรเงี้ยแคมรี่ไม่ได้เป็นสองรองใครเลยนะ มีนู่นนี่นั่นให้ใช้ตลอดนะครับผมแต่ด้านหลังเนี่ยไม่มีช่อง outlet หรือว่าช่อง USB ให้คุณได้เสียบชาร์จไฟนะ คือไม่มีนะครับผมต้องไปเอาด้านหน้าเอานะครับ ก็ถือว่า ก็ได้อย่างเสียอย่างเนาะช่องเก็บของเยอะนะครับ มีระบบอำนวยความสะดวกเยอะ แต่ก็ขาดไปบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นก็ลองพิจารณาดูนะครับผมแต่โดยรวมสวยน่าใช้มากนะครับจะประมาณนี้นะมีไฟส่องสว่างด้านบนด้วย อ่ะโอเค เราไปดูเครื่องยนต์ต่อดีกว่าครับ เรามาดูเครื่องยนต์นะครับผมขุมพลังของเขาก็ใช้เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะเป็นเทคโนโลยี VVTi W D4S นะครับผมก็ได้อธิบายไป เมื่อคลิปเก่าๆอ่ะนะผมลองไปหาฟังดูได้นะผมว่าไอ้ระบบนี้มันคืออะไร D4S คืออะไรนะผมได้อธิบายหมดแล้วนะผมก็เป็นว่ามันช่วยเสริมในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ เรื่องของความประหยัดน้ำมันนะผมทำให้มันไม่อืดนะก็ทำได้ดีนะครับผมทำได้ดีมาก แล้วก็มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ เกียร์อัตโนมัติไม่ใช่ CVT นะและไม่ใช่ Dual Clutch เป็น ATF 6 Speed แบบ Sequential นะผมการเปลี่ยนเกียร์ smooth ลื่นไหลแน่นอนนะครับผมการขับขี่ถือว่า เป็นรถ D segment ที่ออกแบบมาได้ ดีมากๆสำหรับบุคคลที่ใช้ในแบบครัวเรือนนะถือว่าโอเคเลยไม่ได้เน้นซิ่งเน้นซ่าหรือว่าไม่ได้เน้นจัดจ้านอะไรนะครับผมถือว่าโอเคนะผมเน้นขับขี่ที่ smooth smooth สบายๆอะไรประมาณนั้นนะผมและคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น Extremo จะมีความโดดเด่นกว่ารุ่นปกติก็คือเขาจะมีตัวเหล็กค้ำตรงนี้นะครับผมเป็นค้ำตัวถังนะติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับผมก็คือได้มาตรฐานของ Toyota วิจัยมาติดมาแบบนี้คือดีนะครับคือดีมากๆทำให้ตัวถังเนี่ยมันไม่มีการอะไรนะคายตัวหรือว่าเวลาเราเลี้ยวแรงๆอ่ะนะตัวถังมันจะมีการบิดตัวใช่ไหมนี่ครับเขามีการเสริมในส่วนตรงนี้มามีเฉพาะในรุ่น Extremo เท่านั้นนะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับผมแต่ด้านหลังเราอาจจะอยู่ใต้ท้องรถนะครับด้านหน้าเนี่ยจะเห็นชัดนะก็จะติดว่า อะไรอะ performance damper นี่ ติดตั้งมาให้มีเฉพาะ Extremo เท่านั้นถ้าคุณอยากได้ก็ต้องเป็น Extremo นะก็ต้องเป็นคันนี้นะเป็นไงเฟี้ยวป่ะอ่ะทีนี้ถัดมาในเรื่องของโครงสร้างนะผมคันนี้เนี่ยเมื่อตอนที่เราดูภายนอกสีตรงนี้มันเพี้ยนไง จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรนะคือเขาเก็บสีมาเพี้ยนไม่ได้ถอดด้วยนะชิ้นเนี้ยไม่มีร่องรอยของการถอดแกะอะไรเลยนะครับผมหัวน็อตด้านในหรือว่าตรงด้านบนเนี่ย ไม่มีรอยถอดนะ แต่ว่าสีแม่งเพี้ยนเพราะว่ามันเก็บสีมาโดยที่เขาไม่ได้ถอดออกนะครับผมละอองสียังเกาะติดหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยแถบที่เป็นพลาสติกตรงเนี้ย นะผมเดี๋ยวผมขึ้น footage ให้ดูนะถ่ายใกล้ๆให้ดู จริงๆแค่นั้นเองนะครับคุณไม่ต้องตกใจไม่ได้ชนหนักนะครับผมโครงสร้างด้านล่างเชสซีด้านหน้านะผมตัวกันกระแทกหน้าหม้อน้ำเดิมหมดทุกอย่างเดิมหมดนะครับผมไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะฮะแล้วก็ประตูทั้ง4บานด้านท้ายก็ไม่มีร่องรอยการชนนะครับผมตัวธงตัวถังลายเดิมทั้งคันนะผมยกเว้นฝากระโปรงหน้าถอดไปแล้วมีรอยถอดตรงนี้หัวน็อตถลอกหมดแล้วเละเทะนะครับผมก็คือในส่วนของหัวน็อตเนาะแต่ด้านในสติกเกอร์ เดิมๆนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะก็จะประมาณนี้นะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปให้ฟังครับ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเจ้า Toyota Camry Extremo คันนี้นะผมตัวรถคันนี้เป็นรถปี 2016 จดทะเบียนในปี 2017 นะครับ เลขไมล์ 129,000 กิโลนะครับ ราคา 769,000 บาทนะครับผม คันนี้สภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าสวยมากนะครับผม มันจะมีอยู่จุดเดียวที่สีมันเพี้ยน แต่ก็ไม่ได้มีการถอดแกะอะไรนะ คือการทำสีจากอู่ที่เจ้าของเก่าเขาไปทำเนี่ยเขาเป็นการบังพ่นนะครับผมไม่ได้เป็นการถอดชิ้นงานออกไปพ่นนะครับผมร่องรอยของการถอดก็เลยไม่มีนะแล้วก็สีแม่งเพี้ยนด้วยประเด็นสำคัญนะครับผมจะต้องไปแก้งานให้นะในส่วนภายใน เรียบร้อยมากๆครับผมตัวเบาะตัวพวงมาลัยนะครับผมหนังหุ้มพวงมาลัยคอนโซลด้านหน้านี่คือสภาพสวยมากๆคันนี้ภายในดูเรียบร้อยสุดๆไปเลยนะครับผมอาจจะมีรอยยับรอยย่นสำหรับเบาะคนขับนิดหน่อยนะผมก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับก็ผ่านการใช้งานมาเนาะก็จะประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของยางคุณได้ยางใหม่4เส้นเป็นยางปี 2022 นะครับผมตรงนี้ถือว่าเป็นจุดดีของเจ้าคันนี้เลยนะได้ยางใหม่4เส้นเลยนะใช้งานได้อีก3ปีสบายๆนะครับผมคุณก็ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องของยางแล้วนะครับก็ขับขี่ไปแบบปกติเลยนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะสำหรับเจ้าคันนี้นะผมแล้วการตกแต่งก็สวยงามจากโรงงานมาแล้วนะครับมีการเพิ่มออปชันในส่วนของการใช้งานความสะดวกนะครับผมแล้วก็สมรรถนะการขับขี่นะครับผมอย่างตัวเหล็กค้ำด้านหน้าเนาะก็ทำให้ตัวรถมันมีประสิทธิภาพในการขับขี่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ฝากไว้1คันนะสำหรับคันนี้ท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้เบอร์ด้านล่างเลยนะครับผม 0901011019 โทรมาได้ตลอดเลยอย่าขึ้นให้ทางคลิปนะผมไม่ต้องห่วงเนาะสำหรับวันนี้ผมก๊อฟ54วัฒน์ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com